I got the magic stick. I know if I could hit.
เลยครับผมเก่ง 87 Garage นะครับ วันนี้มีรถ Audi นะครับA5 นะครับมาทำการเคลือบเซรามิกนะครับ เป็นแพ็กเกจ CQUK นะครับ 2 ปี อันนี้เราก็สำหรับรถคันนี้ปัญหาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็สภาพใส ผิวใสมากครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็เราจะพยายามถ้าเกิดขนาดนี้เราจะไม่พยายามยุ่งกับแลกเกอร์เขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาใสเขาสวยอยู่แล้ว เต็มที่เราก็แค่เก็บพวกรอยขนแมว จางๆ พวกรอยขนแมว ในรอบรถให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็ ไม่นานครับคันนี้ก็สวยสภาพดี พวกรอยอะไรก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับ เราเคลียร์ได้นะครับ ก่อนลงเซรามิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเราปรับสภาพสีผิวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำการล้างอีกรอบหนึ่งเราไปดูตอนล้างด้วยนะ ครับผมตอนนี้เราก็ล้างรถรอบ2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เหตุผลที่ล้างรอบ2เนี่ยก็เพราะว่าการปรับสภาพผิวจะมีฝุ่นพวกผงขัดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะติดเข้าตามซอกตามมุมอย่างเงี้ย เราต้องการล้างอีกรอบฉีดน้ำให้เขาออกแต่เวลาแล้วก็เวลาเราเคลือบมันจะได้ไม่มีพวกฝุ่นพวกนี้มารบกวนนะครับ ก็ในส่วนของเราล้างเสร็จเนี่ยเราก็จะมี IPA นะครับเช็ดขจัดคราบมันบนตัวรถให้เรียบร้อยก็คือก่อนเคลือบเซรามิกเนี่ยทำให้เกิดคราบมันบนตัวรถเลย เราก็ลง IPA นะครับว่ามันสลายคราบมันได้ครับใช้น้ำยาเกาะแน่นได้นานขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังเช็ดอยู่นะครับ ทีมงานก็กำลังเช็ด IPA ให้เรียบร้อยเก็บพวกคราบน้ำพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนเคลือบเซรามิกต่อเลยเนาะโอเค ครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการเคลือบเซรามิกนะครับ ก็ตอนนี้เคลือบรอบแรกอยู่นะครับ ก็ตัวนี้จะใช้น้ำยา UK นะครับ เคลือบให้2รอบด้วยกันใช้ทาเอานะครับ ก็ในส่วนของพลาสติกนะครับ ก็จะมีดีลักนะครับ อย่างเช่นพลาสติกพวกนี้ห้องเครื่องอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ล้อด้วยนะครับ ก็ดีลักเนี่ยจะเป็นน้ำยาที่ทนความร้อนได้ดีนะครับ ก็จะช่วยให้เงาดำอยู่เสมอนะครับ อย่างล้อเนี่ยก็ ช่วยในเรื่องฝุ่นเบรกนะครับ เกาะน้อยลงทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ก็จะมี อีกตัวหนึ่งจะเป็น top coat ที่เป็นตัวไล่น้ำที่ดีนะครับสำหรับชั้นเคลือบแก้วนะครับก็จะเป็นปิดนะครับ ก็จะอันนี้จะใช้พ่นเอาจะได้แบบพอโดนน้ำก็จะเป็นเม็ดสวยงามครับ แมงวันเกาะขาหักเลยอันนี้ ครับ แล้วก็ในส่วนกระจกนะครับ ก็จะเป็นไฟบายจะเคลือบกระจกให้ลูกค้านะครับ ก็ในการขับรถโดนฝนอย่างนี้จะเป็นเม็ดไล่น้ำได้ดีนะครับคล้ายๆน้ำยาเคลือบกระจก แต่ว่า จะทนกว่าครับ จะใช้ได้นานกว่าอยู่ได้นานกว่าขั้นต่ำก็6 เดือนนะครับตัวเนี้ย เคลือบไปครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเรียบร้อยอีกทีนึงว่ามันสวยงามขนาดไหนครับ แต่ว่าที่ฝากระโปรงเงานะครับ เงา เงากว่าตอนเข้ามา เงา <laughs> กว่าตอนเข้ามาไม่ใช่เงาเหมือนเดิมนะครับ เงากว่าตอนเข้ามาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันอีกทีนึงครับผม ครับผมเราก็ทำการเคลือบไปแล้วนะครับ2รอบนะครับสำหรับตัว UK นะครับแล้วทีนี้แล้วก็เราเหลือพ่นอีกรอบนึงนะครับ จะเป็นกริดนะครับ ก็จะพ่น ให้เขาไล่น้ำได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะพ่นทั้งพลาสติกพ่นอะไรไปเลยครับ ทีเดียว พ่นให้หมดทุกซอกนะครับ ก็ส่วนล้อแม็กเราก็ทาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาให้ลูกค้าแล้ว ก็คันนี้ก็ไม่เหลืออะไรเหลือใส่ป้ายทะเบียนส่งลูกค้าอย่างเดียวนะครับ ก็รอลูกค้ามารับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
Got the magic stick. I know if I could hit once, I could hit twice. I hit the baddest chicks. Sure they don't believe me, then come with me tonight and I'll show you magic. What? What? Magic. I got the magic stick. I'm a freak to the core. Get a dose once, you gon' want some more. My tongue touch the girl, your toes bound to curl. This is proof stick, I don't share with the world. I had y'all.